สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 3 เดือน 10 256 กันนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเชลซีคืนชีพบุกชนะฟูแล่มเทนฮากเห็นด้วยเป่าล้ำหน้าดิอาซและก็เรื่องของกาลาตาซารายไร้ซิเย็คเยือนผีพร้อมแล้วฟังครับ ก่อนจะเข้าไปฟังกันต่อแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เชลซีคืนชีพบุกชนะฟูแล่มศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันจันทร์ที่ 2 ที่ผ่านมาคู่ระหว่างเชลซีบุกไปเยือนฟูแล่มโดยนัดนี้สามารถเอาชนะไปได้ 2-0 โดยนัดนี้มิไคโลมูดิชเป็นผู้พาทีมคว้าชัยโดยนาทีที่ 18 บอลไซกาเซโดวางบอลออกซ้ายรีวายโควิดดันสูงโยนบอลจ่ายริมเส้นไปให้คิสซาดียอปเข้าทางมิไคโลมูดิชเข้าทำประตู 1-0 และอีกไม่ถึงนาทีทิปริมออกบอลพลาดถูกโคพาเมอร์ดักบอลลากไปที่อาโดมันโบย่ายิงเป็นประตู 2-0 จบเกมเชลซีบุกชนะฟูแล่มเป็นเกมเยือนนัดแรกซีซั่นนี้ชนะ 2-0 ขยับอันดับใกล้ชิดแมนยูดังที่ 11 ของตารางก่อนวันเสาร์หน้าออกไปเยือนเบอร์ลี่ โดยนัดนี้มิคายโมดิชสามารถทำประตูแรกได้จากการลงสนามไป 24 นัดจากทุกรายการย้ายมาจากซัตตาโดเนตค่าตัวเบื้องต้น 70 ล้านยูโรและอาจเพิ่มขึ้นถึง 100 ล้านยูโรในอนาคต มิคายโมดิชเป็นผู้เล่นยูเครนคนที่ 7 ที่ทำประตูได้บนสังเวียนพรีเมียร์ลีก เทนฮากเห็นด้วยเป่าล้ำหน้าดิอาซเอริกเทนฮากกุนซือของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาอยู่ฝั่งผู้ตัดสินพร้อมเชื่อมั่นว่าคุณภาพทีมผู้ตัดสินอังกฤษถึงแม้เพิ่งมีดราม่าจังหวะล้ำหน้าของหลุยส์อาร์ตที่ลิเวอร์พูลบุกแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาที่ผ่านมาถึงแม้ว่าผู้ตัดสินอังกฤษกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักแต่เทนฮากยังคงเชื่อมั่นมาตรฐานของทีมผู้ตัดสินอังกฤษและได้กล่าวไว้ว่า จริงๆแล้วผมไม่ค่อยให้ความเห็นเกี่ยวกับผู้ตัดสินหรอกเพราะพวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำ มาตรฐานจำเป็นต้องสูงมากๆอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถคาดหวังได้ และแฟนๆก็สามารถคาดหวังได้ซึ่งมันก็ควรที่เป็นเช่นนั้นเพราะนี่คือพรีเมียร์ลีกผมมั่นใจว่าพวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้จริงๆผมเชื่อมั่นพวกเขาเอริก เทนฮากกล่าว กาลาตาซารายไร้ซิเย็คเยือนผีฮาคิมซิเย็คนักเตะจากทีมกาลาตาซารายที่บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทั่วยุโรปเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บฮาคิมซิเย็คย้ายมาจากทีมเชลซีไปกาลาตาซารายด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ลงสนามได้ทีมไปแล้ว 3 นัดทุกรายการและเพิ่งยิงประตูแรกในเกมพบบาซันเซรีแต่บาดเจ็บอีกรอบทำให้พลาดช่วยทีมตลอด 2 นัดหลังสุด ในการประกาศรายชื่อผู้เล่นที่บุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัด 2 วันอังคารที่ 3 ตุลานี้ซิเย็คไม่มีชื่อเดินทางมากับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย หากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ